สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านใสวิ่งทีเดียวครับท่าน ทำการล้างมารอบหนึ่งแล้วนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดูปุ๊บแล้วเลื่อนหนีปั๊บนะครับมันมีคนคอมเมนต์มาหาผมเยอะมากเลย คอมเมนต์มาว่า ไม่รับซื้อมั่งอะไรมั่งอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อจริงๆครับ ผมแค่มาแนะนำเหรียญให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเก็บครับแบบไหนที่น่าเก็บที่สุดและแบบไหน ที่ไม่น่าเก็บคือน่าเก็บอยู่แต่น้อยนะครับโอกาสที่เราจะ ระบายออกทีหลังมันลำบากมากครับแบบนั้นนะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับทำการล้างมารอบแรกแล้วครับท่านสวยงามประการนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ สวยจริงๆครับเพราะว่า เป็นปีพศอะไรแล้วผมพี่กลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่าน มันมีสิ่งอยู่แปลกอยู่สิ่งหนึ่งครับเป็นมีเนื้อเกินครับสำหรับเหรียญนี้ครับมีอยู่เนื้อเกินอยู่จุดหนึ่งครับ และเหรียญแบบนี้น้อยนักน้อยหนาที่เห็นอยู่แบบนี้ครับท่านแทบจะไม่มีเลยครับสำหรับปีพศ ปีนี้นะครับ มันมีอยู่จุดหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญหนึ่งครับ เป็นนิกเกิลกับสีทองครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีครับนิกเกิลกับสีทองครับท่านมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือ นี่ครับภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับว่าสวยงามขนาดไหนดูสิครับโอ้คมชัดแจ๋วมากนะครับเนี่ย ท่านเห็นอะไรไหมสังเกตดูดีนะครับสังเกตดูดีครับที่บรมรูปพระองค์ท่านนี่แหละครับท่านเห็นอะไรไหม มันมีอยู่จุดหนึ่งครับสิ่งหนึ่งครับ ที่ไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วมาดูขอบเฟืองครับเนี่ยขอบเฟือง ขอบเฟืองสลับเรียบจะสั้นกว่าเหรียญสิบบาทเยอะนะครับสำหรับปีพศ สำหรับเหรียญสิบบาทแทบทุกเหรียญเลยครับจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับดูสิครับนี่สวย สวยงามการครับขอบเฟืองสลับเรียบนี่ครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังครับ พลิกกลับผิดทางแล้วครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย ชัดเจนนะครับตัวหนังสือประเทศไทย อักษรเบลครับทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่าน ปกติจะมีเรือครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านี้ถ้ามีเรืออยู่ตรงนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาดีมากเลยครับพูดง่ายว่าคือเป็นเนื้อเกินนั่นแหละครับท่านง่ายๆเลย เป็นเนื้อเกินที่อยู่ประมาณนี้ครับแถวๆนี้นะครับแต่แม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับท่าน เขาเรียกเรือครับ นี่ครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับสวยงามนะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศนี้เป็นแบบเหรียญแบบไส้เลื่อนครับดูสิครับเนี่ย มีรอยแตกร้าวมันไปหมดเลยครับเป็นวงกลมเลยครับนี่ทั้งเหรียญเลยครับสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เช่นกันครับเป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับเนี่ย สวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บสะสมมากนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ย สระอูเนี่ย ตัวภูนี่ครับสระอูหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็สระอูก็หายไปครึ่งหนึ่งครับนี่ครับเพราะเป็นรอยแตกร้าวครับ เยอะมากเลยครับและจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมที่สอผมจี้อยู่นี่ครับ พูดเป็นภาษาบ้านเราดีกว่าครับคืออยู่บนหน้าผากของพระองค์ท่านครับนี่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมนี่ครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย จะได้เห็นชัดเจนกว่านี้ครับ มันเป็นเนื้อเกินจริงๆครับนี่แบบนี้ หายากมากครับที่จะมีแบบนี้ครับ น้อยนักน้อยหนาครับในแต่ละเหรียญที่ผมดูอยู่เนี่ยไม่มีเลยครับแทบจะหาไม่เจอเลยครับดูมาเป็นพันๆเหรียญแล้วเพิ่งเจอเหรียญนี้เหรียญแรกครับที่อยู่บน ใบหน้าของพระองค์ท่านครับนอกนั้นส่วนมากจะเจออยู่ที่ นี่ครับ อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับ หรือว่าอยู่ใต้ เจดีย์นี่ครับแต่ส่วนมากมันไม่มีหรอกครับ แทบจะไม่มีเลยครับอยู่ในด้านนี้ครับอยู่ใบหน้าพระองค์ท่านเนี่ย นี่ครับจุดนี้ครับเห็นเนาะปากกาผมจี้อยู่ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับถ้ามีนะครับเหรียญแบบนี้ครับอย่าลืมครับ วันนี้ยังไงผมไม่เก็บแน่นอน ไม่รับซื้อแน่นอนแต่ผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆว่าให้เก็บนะครับแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านผมบอกเลยครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ รับรองท่านได้แน่นอนครับ หนึ่งพัน บาทสำหรับหนึ่งเหรียญนะครับท่าน หนึ่งเหรียญต่อ หนึ่งพัน บาทนะครับท่าน หนึ่งเหรียญต่อ หนึ่งพัน บาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเหรียญนี้และต้องเป็นลักษณะนี้ด้วยครับเนี่ย เป็นลักษณะว่าแบบไส้เลื่อนหมดทั้งเหรียญเลยครับบดแบบไส้เลื่อนแบบนี้ทั้งเหรียญนะครับจุดแรก จุดที่สองนี่ครับสระอูหายครับแล้วก็สระอูนี่ก็หายครับท่าน แล้วก็จุดสำคัญคือจุดตรงนี้ครับที่อยู่บนหน้าผากพระองค์ท่านเนี่ยเราพูดภาษาบ้านเราดีกว่านะครับเนาะ นี่ครับอยู่ตรงหน้าผากของพระองค์ท่านนี่นะครับจุดนี้ครับ เป็นจุดอันตรายครับ หนึ่งพัน บาทครับท่านได้ชัวร์พลาดครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับท่าน เหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับผมให้จริงๆเลยนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่รับซื้อครับอีกไม่กี่วันข้างหน้ารับซื้อแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ